สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกำลังทำการทดสอบ Power Supply ของ SilverStone นะครับ ในรุ่น Strider หกร้อย วัตต์ ที่ผมเคย unbox ไปนะครับ ตัวนี้ก็ผ่านมาตรฐาน แปดสิบ พัทบรอนนะครับ ระบบที่ผมใช้ทดสอบ ก็จะเป็น Core ไอ เซเว่น ห้าแปดสองศูนย์ เค นะครับ O ไปที่ สี่จุดห้า จิก ส่วนการ์ดก็เป็น Galax จี ที เอ็กซ์ จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ Ti นะครับ ก็ overclock บวกไปอีก หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ทำการเปิด power target เปิด อุณหภูมินะครับ temperature target หมดสเกลนะครับ เพื่อให้มันกินไฟสูงสุด ส่วนชุดน้ำนะครับ นี่ก็ขอยิงปืนนัดเดียวนะครับ ได้นกสองตัวแล้วกัน test ไปพร้อมๆกันนะครับ ตรงชุดน้ำนี่ก็เป็น SilverStone Thunder Series นะครับ ที ดี ศูนย์ สาม อี จะเห็นตรงด้านบนของตัวหม้อน้ำผมจะแปะเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิเอาไว้นะครับ ก็คือตัวนั้นจะเป็นอุณหภูมิ ที สอง บนตัวเทอร์โมมิเตอร์ที่เอาไว้วัดอุณหภูมิของอากาศก่อนที่จะเข้าพัดลม เอาไว้อ้างอิงเป็น ambient นะครับผม ช่วงนี้นะครับ เครื่องผมไม่ได้ใส่โหลดอะไรก็เป็นภาวะ idle ในภาวะ idle ของเครื่องนี้นะครับ ใช้ไฟอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ แต่ต้องเข้าใจไว้นิดนึงว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นี้มันไม่ใช่ไฟที่มันกินจริงๆทั้งระบบตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่รวมจอนะครับ เฉพาะ system ที่เห็น คือที่ผมบอกว่ามันไม่ได้กิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เต็มๆ เพราะว่า power ของเราที่กำลังทำการทดสอบตอนนี้นะครับ มันผ่าน แปดสิบ พัทบรอน แล้วก็ที่โหลดประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามสเปคที่ทาง SilverStone ระบุไว้ บอกว่ามันมี efficiency นะครับ มีประสิทธิภาพอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นไฟเลี้ยงจริงๆ ไม่ใช่ไฟเลี้ยงครับ กำลังไฟจริงๆที่เครื่องนี้ใช้อยู่นะครับ ก็คือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ที่เราเห็นนะครับ ก็น่าจะเข้าใจนะครับ ส่วนอุณหภูมินะครับ ในภาวะ idle ตอนนี้ก็ ซี พี ยู อันนี้เป็นอุณหภูมิบนกระดองนะครับ ที่ผมเคยทำวิดีโอให้ดูว่าผมวัดตรงจุดบนกระดอง อุณหภูมิ ซี พี ยู ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบหก องศานะครับ สามสิบหกจุดห้า สามสิบห้า กว่าก็แกว่งไปแกว่งมานะครับ ส่วน ที สอง ก็ตามที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็คืออุณหภูมิของอากาศก่อนที่จะเข้าพัดลมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟของ power ดีกว่านะครับ ที่ช่วง idle ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ มันจ่ายไฟแต่ละจุดเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เริ่มต้นที่ไฟ สิบสอง โวลต์ โอ้ สิบสอง โวลต์ จุดศูนย์ศูนย์ เป๊ะ สวยงามมากนะครับ ห้า โวลต์ จ่ายอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์แปด สาม โวลต์ จ่ายอยู่ที่ สามจุดสามแปด สามจุดสามเก้า โอ้ เกือบ สามจุดสี่ โวลต์เลยนะครับ อ่า ตามนี้นะครับผม ลองมาดูอุณหภูมิของตัว power บ้างนะครับ ที่ช่วง idle มันเป็นยังไง ผมก็ใช้นี่นะครับ อินฟราเรด นะครับ กล้อง อินฟราเรดนะครับวัดอุณหภูมิ ก็ถ้าในภาพจะเห็นว่าผมชี้ไปจุดที่ มีอุณหภูมิ ร้อนสุดนะครับ ตัว power จุดที่ร้อนที่สุดของ power มีอุณหภูมิประมาณ สามสิบสามจุดห้า องศาเซลเซียสนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ตัวใดตัวหนึ่งข้างใน ที่อยู่หลังพัดลมนะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตรอบๆตัว power ตัว body ตัวอะไรต่างๆ ยังเป็นสีน้ำเงิน นั่นแสดงว่าอุณหภูมิมันก็ยังค่อนข้างต่ำอยู่ เพราะว่า อุณหภูมิจุดที่ร้อนที่สุดมันแค่ สามสิบสามจุดเจ็ดจุดหก เองนะครับ เอาละ อันนี้ก็เป็นช่วง idle ของ Strider หกร้อย วัตต์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ burn ไปที่ โหลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมันสักพัก แล้วเดี๋ยวผมจะมา บันทึกให้ดูต่อนะครับว่าพอมันมีโหลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอาสักประมาณ สามร้อย วัตต์ ว่าไฟการจ่ายไฟของ power มันจะจ่ายได้นิ่งขนาดไหนนะครับ drop มากน้อยแค่ไหน แล้วก็อุณหภูมิของ power สูงขึ้นหรือเปล่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอดูกันสักครู่นะครับ ตอนนี้ก็ burn ผ่านไป หก นาทีเศษๆนะครับ เห็นว่าผมใส่โหลด นะครับ โดยการให้ ซี พี ยู ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเดียวนะครับ การ์ดจอยังไม่ทำงาน ระบบของเราใช้ไฟอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ ถ้าผมดูจาก log file นะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูว่ามันมันมี log file นี่นะครับ นี่ครับผมมันจะมี log file อยู่นะครับ อ่า log file นะครับ log file ฟ้องไว้ว่ามันกินสูงสุดที่ สามร้อยสามสิบสาม วัตต์นะครับ เมื่อกี้ ก็ถือว่าประมาณก็ครึ่งหนึ่งราวๆครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าคิดเป็น แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่เกือบๆสามร้อย วัตต์นะครับ ตัวระบบของเรา ส่วนอุณหภูมิ ซี พี ยู นะครับ ตอนนี้ขยับขึ้นมาที่ประมาณ สี่สิบแปด กว่านะครับ สี่สิบเก้า กว่า ส่วนอุณหภูมิ Ambient นะครับ ก็สูงขึ้นมานิดนึง เพิ่มมาที่ สามสิบจุดห้า เพราะว่าที่อุณหภูมิ Ambient เพิ่ม เพราะมันอยู่ในจุดตรงนั้นใช่ไหมครับ มันอยู่ใกล้ๆกับแหล่งที่มีความร้อนปล่อยออกมา ไม่ว่าจะเป็น heat sink ของตัว เมนบอร์ดนะครับ ที่มันพอมันทำงาน มันต้องมีความร้อน มันก็ต้องมีไอร้อนต่างๆเข้ามา แต่นั่นก็คือผมต้องการจะบอกว่าผมวัดอุณหภูมิก่อนเข้า หม้อน้ำจริงๆนะครับ ไม่ได้บอกว่าอุณหภูมิไกลๆ วัดอุณหภูมิห้องไปวัดอีกมุมห้องหนึ่งก็แน่นอนว่าเย็นกว่ามากนะครับ ถ้า มีดูอะไรอีกอ่าก็ยังแกว่งๆอยู่ ครับ ไฟก็ สามร้อยสามสิบ วัตต์ มาดูการจ่ายไฟแล้วกันนะครับ เทียบกับตอนที่ มัน idle เมื่อกี้นะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์ตอนนี้ก็ drop ลงมาหน่อยนึงนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด กว่านะครับ สิบเอ็ดจุดแปดหกแปดห้า ไฟ ห้า โวลต์นะครับ ห้า โวลต์ยัง ห้าจุดหนึ่งสาม นิ่งอยู่นะครับ สามจุดสาม โวลต์ก็นิ่งอยู่นะครับ สามจุดสามแปด โวลต์ เมื่อกี้ สามจุดสามเก้า ก็ถือว่า drop มา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ห้า โวลต์ ห้าจุดหนึ่งสาม นะครับ สิบสอง โวลต์ drop ลงมาที่ สิบเอ็ดจุดแปดสี่ แต่ก็ไม่ได้เป็นจุดที่น่ากลัวอะไรนะครับ เพราะว่า power supply นะครับ ตามมาตรฐานของ form factor บอกว่าบวกลบได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และ power supply ตัวนี้ถ้าเกิดดูจากสเปคของ Silverstone Silverstone ก็บอกว่าของเขา drop ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าบวกไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาคำนวณดูอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ผมมาดูพามาดูอุณหภูมินะครับ ก็เหมือนเดิมครับ อุณหภูมิตอนนี้ในจุดที่ร้อนที่สุดยังอยู่ที่เดิมยังไม่ได้ขยับนะครับ ขยับสูงตัวอุณหภูมิเลื่อนไปที่ สามสิบห้าจุดห้า สามสิบห้าจุดเจ็ด โดยประมาณนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ กับโหลดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัว PSU อุณหภูมิการทำงานขยับสูงขึ้นมาแค่นิดเดียวเองนะครับ ส่วนในรายละเอียดทั้งหมดจริงๆ ก็เดี๋ยวอ่านเพิ่มเติมได้จากเนื้อบทความด้านล่างนะครับ เอาละนี่ตรงส่วนของโหลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คงน่าจะโอเค เดี๋ยวผม burn ต่อที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเรามาดูกันว่าการจ่ายไฟของ power ตัวนี้เป็นไงบ้าง แล้วก็อุณหภูมิของ power จะขยับสูงขึ้นไปอีกขนาดไหนนะครับ เอาละ ตอนนี้ผมโหลด ถือว่าโหลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่านไปประมาณ สาม นาทีกว่าๆ กำลังจะเข้านาทีที่สี่ เดี๋ยวเอามาดูให้มาดูกันก่อนแล้วกัน ระหว่างที่คุยไปก็เดี๋ยวเราวนกลับมาดูอีกทีหนึ่งพอมันผ่านไปนานๆนะครับ ระหว่างนี้นะครับ power supply ของเราตอนนี้นะครับ ก็กินไฟไปที่ หกร้อยเจ็ดสิบ กว่าวัตต์นะครับ ซึ่งถ้ามันจ่ายจริง จ่ายจริงก็ต้องลองคำนวณดูนะครับที่ แปดสิบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ plus ของมันนะครับ ไม่ใช่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ plus ก็คือ efficiency แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วัตต์ คือไฟที่ system ชุดนี้นะครับ ใช้ไปจริงๆ แต่ถ้าเราดูที่ต้นทางก็คือไฟที่ power supply กินไปก็ หกร้อยเจ็ดสิบ กว่าวัตต์นะครับ จาก data log นะครับ สูงสุดที่ หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วัตต์นะครับ อุณหภูมิของ ซี พี ยู อ่ะ เมื่อกี้ขึ้น หกร้อยเจ็ดสิบแปด แล้ว อุณหภูมิของ ซี พี ยู ตอนนี้ก็ขยับสูงขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ ห้าสิบ กว่านะครับ ถ้าเกิดใน Data Log รู้สึกว่าจะแตะ ห้าสิบสอง ไปแล้วมั้งครับ อุณหภูมิของ ซี พี ยู นะครับ ที หนึ่ง นั่นก็คือถ้าใครดูวิดีโอวันก่อน ที หนึ่ง ก็เป็นอุณหภูมิของกระดอง ซี พี ยู ที่ผมเอาเซ็นเซอร์ไปแปะไว้นะครับ ส่วนอุณหภูมิ ที สอง ก็แกว่งไปแกว่งมา เพราะว่าตอนนี้มีความร้อนเกิดขึ้นโดยรอบเยอะ นั่นก็แสดงว่าลมที่เข้าพัดลมของหม้อน้ำก็สูงขึ้นด้วยนะครับ แต่อุณหภูมิของ ซี พี ยู ก็ยังวิ่งอยู่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด ประมาณนี้นะครับ นิ่งๆอยู่ Power Supply ตอนนี้ก็กระโดดขึ้นไปที่ หกร้อยแปดสิบ วัตต์แล้วนะครับ อ่า มาดูในส่วนของ การจ่ายไฟนะครับ ที่การโหลด ราวๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์ ตอนนี้ลดลงมาเหลือประมาณ สิบหกจุด เอ้ย สิบเอ็ดจุดหกเก้า นะครับ ประมาณ สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ ไฟ ห้า โวลต์ active ขึ้นไปนิดหน่อยนะครับ เป็น ห้าจุดสอง โวลต์ สาม โวลต์ drop ลงมานิดนึงนะครับ จาก สามจุดสามแปด เหลือ สามจุดสามหก แต่ก็โอเคนะครับ ห้า โวลต์ นี่ก็ถือว่านิ่งนะครับ สิบสอง โวลต์ เหลือ สิบเอ็ดจุดหกแปด สิบเอ็ดจุดหกแปด นี่ยังไม่เกินเล้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิดว่าน่าจะไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ เอาละ เดี๋ยวมาดูตรงในส่วนของอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิ อ่า ดูถ้าดูจากในจอ เดี๋ยวนะให้มันหาโฟกัสนี่ครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจุดที่ร้อนที่สุดเปลี่ยนไปแล้วนะครับ จะเห็นว่ามันขยับสูงขึ้นไปจากจุดเดิม แต่ถ้าเรามองที่จุดเดิม จุดเดิมตอนนี้อุณหภูมิมันอยู่ที่สูงขึ้นมาที่ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด นะครับ เดี๋ยว ผมจะเลื่อนให้มันขึ้นไปที่จุดสูงสุดที่มันแดงๆนั่นนะครับ นะ ผมขอดูของจริงก่อน เดี๋ยวผมหาโฟกัสให้อีกทีหนึ่งนะครับ จุดที่มันแดงๆ โอเค ตอนนี้แตะแล้ว อ่า ดับอีก เดี๋ยว reboot ก่อนนะครับ ผมตั้งเวลาไว้ให้มันปิด เพราะว่าไม่งั้นมันจะ burn ตัวเองนะครับ เพราะมันเป็นอินฟราเรด ก็มาดูไฟเลี้ยง วนกลับมาที่ไฟเลี้ยงนะครับ ไม่ใช่ไฟเลี้ยงการจ่ายไฟนะครับ ก็ยังอยู่ที่ สิบเอ็ด จุดหกเจ็ด สิบเอ็ดจุดเจ็ด สิบเอ็ดจุดหกเก้า อ่า เหมือนเดิมนะครับ ห้าโวลต์ ห้าจุดสอง สามโวลต์ สามจุดสามหก นะครับ อุณหภูมิ ซี พี ยู ห้าสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ห้าสิบสองจุดสอง การจ่ายไฟเลี้ยงตอนนี้ การจ่ายไฟของ power ก็ การ ใช้ไฟนะครับ ไม่ใช่การจ่ายนะครับ การดึงไฟมาใช้ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ หกร้อยแปดสิบ กว่าวัตต์แล้วนะครับ อ่า หกร้อยแปดสิบสอง เวลาที่ burn ตอนนี้ผ่านไปประมาณ สิบ สิบ กว่านาทีนะครับ สิบสอง นาทีนะครับ ผ่านไป ไม่ถึง เมื่อกี้มัน สิบ อ่า ประมาณ สิบ นาทีนะครับ คุยนานเหมือนกัน อืม อ่าฮะ ใช่นะครับ ประมาณ สิบ นาที อ่ะ มาดูอุณหภูมิต่อ น่าจะบูตเสร็จแล้ว นี่นะครับ เมื่อกี้ผมเลื่อนขึ้นไปในจุดที่มันร้อนสูงสุดนะครับ เดี๋ยวต้องปรับลดแสงหน่อยนึง นี่ครับ นะครับ จุดที่สูงสุดแดงๆนะครับ ในจอถ้าเกิดแบบดูใกล้ๆมันจะมีเห็นว่าจะมีเซ็นเซอร์ วิ่งไปวิ่งมาเพื่อหาจุดที่ร้อนสุดนะครับ ตอนนี้จุดที่ร้อนสุดของ power ก็คือ สามสิบเก้าจุดเก้า อ่านะครับ สามสิบเก้าจุดเก้า องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิ body อุณหภูมิจุดอื่นๆโดยรอบยังคงเป็นสีน้ำเงินอยู่ ก็ถือว่ายังต่ำอยู่ เดี๋ยวผมจะลองเลื่อนให้ดูนะครับว่าอุณหภูมิ body ประมาณเท่าไหร่ ถ้าเอาจุดที่ชี้ไปนะครับ ตัว body อุณหภูมิอยู่ที่ราว สามสิบ สามสิบ กว่านะครับ สามสิบสาม องศาเซลเซียส สามสิบสองจุดเก้า นะครับ ก็ โอเคเลยนะครับ power ตัวนี้